CaptainCards สวัสดีครับ พี่นุกครับผม แล้ววันนี้พี่นุกอยู่กับแขกพิเศษครับผม จารย์หมู
สวัสดีครับหมูครับ
หมู โอเค ก็คือเราเพิ่งจบซีซั่น
ครับ
ของ Master Ball League ไป พี่หมูก็ผลงาน
ได้ top สิบหกครับของรุ่น Master
อ่า top สิบหก แน่เรารุ่น Master เจ็ดร้อยกว่าคน
ใช่แล้ว
top สิบหกนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นนี่เขาสร้างผลงานเอาไว้ ไม่มีอะไรมากครับผมก็คือหลังจากที่แข่งจบแล้วเนี่ย ทุกคนก็ได้สัมภาษณ์กัน แล้วก็เด็กๆทุกคน
อ่าฮะ
พูดถึงคนคนนี้ เริ่มจากน้องมหาสมุทรคนแรกเลย
ครับ <laughs>
<laughs> โอเค ครับผม และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับ
อยากจะขอบคุณใครบ้างไหมครับ
ขอบคุณพ่อกับขอบคุณอาจารย์หมู
อ่าอาจารย์
อ่า
แล้วก็ขอบคุณจารย์หมูครับ
โอ้โห
จารย์หมูจารย์หมูอีกแล้วเหรอโอ้โห
เดี๋ยวจาหมูอีกแล้ว จาหมูนี่มีลูกศิษย์เยอะนะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่าครับขอบคุณจารย์หมูมากเลยนะครับผม
จาหมูอีกแล้ว
โอ้จารย์ลูกศิษย์ทั้งสามรุ่นเลยเหรอเนี่ยโอ้สุดยอดจริงจารย์หมู
ปั้นไว้เยอะอยากรู้ว่าปั้นไปกี่คน
เออปั้นทั้งหอแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำไม ทำไม ทำไมทุกคนถึงเรียกคุณว่าจารย์หมู
ทำไมเหรอ
ทำไม
มาตอนแรกครับจริงๆมันเริ่มมันเริ่มจาก
อ่า อ่า
เจ้ามหาสมุทรเลยจริงๆมันจริงๆเป็นเด็กกวนๆคนหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ที่มันจะชอบแบบกวนพี่กวนผม
อ่า
กับให้คนข้างนอกฟังมันจะชอบเรียกว่าอาจารย์หมู
อ่าสอนน้องเล่น
อ่า ใช่เพราะว่าสอนสอนเล่นนั่งเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ฟามี่เล่นแรกๆเลย
อ่า หุยแต่ว่าตอน
แล้วก็ฟามี่เป็นลูกของเพื่อนที่รู้จักกันด้วย
อ๋อ ก็คือเป็น
คุณพ่อเขาสนิทกัน
เป็นเป็นอารมณ์ลูกเพื่อน แล้วก็เลยได้เล่นด้วยกันบ่อยๆเออ
ใช่ ใช่
ก็สอนน้องมาตลอด
ไปเจอกันที่ร้านร้านหนึ่งแถวนนทบุรี
อ่า
ครับ
ครับผม ก็ได้สอนน้องเล่นน้องมา น้องเรียกจารย์หมู อันนี้อย่างที่บอกมา
ใช่
อันนี้รู้จักฟาร์มี่ส่วนตัวครับผมน้องก็เป็นเด็กเงียบๆนะ
ส่วนตัวอยู่แล้วครับ
อยู่ในมุมของเขา เออแต่
จริงๆถ้าคนข้างนอกเห็นเขาอาจจะดูเป็นคนเงียบๆ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าพูดจริงๆแล้วไม่น่าใช่
อ่ะ
อินไซต์ไม่น่าใช่
อ๋อ ประมาณนั้น น้องก็กวนๆ
ประมาณหนึ่งครับ
เออกวนกวนกวนประมาณนึง พอบอลมันทุยถูกเตะมาแล้ว <laughs> ไอ้สองตัวหลังมันมายังไงครับผม
อ่าเรียกว่าสอง
อ่านี่มาไล่ไล่มาไล่มาด้วยไอ้ฟาร์มี่เป็น junior เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ senior แชมป์เป็นเอ่อน้อง เดชานันท์อ่า
นี่ครับใช่
ที่สองเป็นกลิน
ใช่ครับ
กลินนี่ตามเลย
อ่า
ตัวตามตัวที่สอง
ใช่ครับ
อ่า
นี่กลินกลินนี่คือรู้จักกันรู้จักกันเล่นการ์ดด้วยกันเห็นเห็น
อ่า อ่าใช่กลินกลินจะเล่นที่ไอเพนะแล้วก็จะสนิทกับวงวงนั่นแหละ
ใช่
อ่ะก็จะสนิทกับพี่นุกด้วย
ใช่ ใช่
เออ ก็ใกล้ๆกัน
ก็ก็เจอกันอยู่แล้วเอออยู่แล้วเราก็เล่นด้วยกัน
อืมใช่
ซึ่งโดยนิสัยส่วนตัวผมผมเป็นคนที่ขี้แกล้งอะ friendly ขี้แกล้งแกล้งน้องอะไรอย่างเงี้ยก็แกล้งไอ้การินไว้เยอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แกพอ trigger คำว่าจานหมูมาการินก็เลยบอกว่าน่าจะคิดว่าถึงเวลาของผมแล้ว
<laughs> ที่ผมจะได้เอาคืน
<laughs> ขอเอาคืนหน่อย
ผมมีไม้ด้วยใครขัดไม่ได้ด้วย
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> ก็กลายเป็นจานหมู
จานหมูมาจากคนที่สองเป็นการิน
อ่า
แล้วก
แล้วก็ไป
็ คนถัดมา
พอถัดไปรุ่น master ชัดเลยรุ่น
รุ่น master
master ต้องบอกว่า master เราอะอายุไม่เยอะ
ครบทั้งสองคน ใช่
master ของเราอะรุ่นมหาลัยทั้งคู่เลยอืมแล้วก็เป็นน้องๆเราเนี่ยแหละเออทั้งคู่ก็จัดให้ให้น้องเชนจัดมาเลยขอบคุณจานหมูด้วยครับ
ใช่ น้องเชนก็จัดมาให้เลยเหมือนกันแต่น้องเชนนี่คือแต่น้องเชนน่ารักอยู่แล้วน้องเชนขี้แกล้ง
ใช่ใช่น้องเชนขี้แกล้งโดนแกล้งมาตลอดก็เลยหาหาจังหวะหยอกหยอก
แต่ว่า อ่ะโดนแกล้งมาด้วยเหมือนกัน
หย่อนคืนหย่อนคืน
คนนี้ก็น่าจะโดนแกล้งมาบ้าง
ครับผม
แล้วก็เป็นตัวขี้แกล้งอยู่แล้วด้วยน้องเชนนี่ก็เลยนั่นแหละให้โดนโดนตามน้ำมาอีกหนึ่งคน
อ่า อ่ะฮะแล้วก็ตามมาด้วยน้องปุ้น
น้องปุ้นคนสุดท้ายคนนี้นี่แสบสุดเลย
น้องปุ้นอืม
แสบสุดเพราะว่าอ่ะสนิทกันโดยโดยส่วนตัวสนิทกันประมาณนึงอยู่แล้ว
อ่า
เล่นการ์ดมาด้วยกันตั้งแต่ยุคแรกๆเลยของโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุยกันมาตลอดปรึกษามาตลอดกับการ์ดอื่นๆเราก็แกล้งน้องมาเหมือนกัน
อ่า อ่าก็คือเล่นการ์ดอื่นๆก็คือเป็นคนเล่นการ์ดไม่ได้เล่นการ์ดเดียวเนาะแต่ทีนี้โปเกมอนเนี่ยก็ได้
ใช่ใช่
จริงๆอ่ะพี่นุกได้ข่าวมาว่าก็คือขับไปรับไปส่งเล่นยิมกลับบ้านอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยวะ
เคยเคยขับไปรับไปส่งอยู่การ์ดหนึ่ง
ฮะ
ช่วงหนึ่ง
อ่าอ่า
ประมาณนั้นครับ
ก็เขาถึงเรียกมันว่าจานหมู
อ่า
คุยมาทุกคนคุณก็ผลักดันทุกคน
<laughs>
เคียนตีมาหมดแล้ว
แต่ผมว่าน่าจะหมั่นไส้ส่วนตัวด้วย <laughs> เพราะว่าแกล้งเขาไว้เยอะ
<laughs> ไม่ก็คือต้องบอกว่าเอ่อพี่หมูนะครับผมก็คือเป็นคนสนิทในวงการนั่นแหละแล้วก็ทุกคนก็รู้จักกันหมดเนาะพอเจ้าปามี่เปิดทุกคนก็ตามยาวๆซึ่ง จริงๆแล้วอะจากมุมที่พี่หมูว่าเพิ่งได้มาสนิทกับพี่หมูจริงๆก็ช่วงแบบสี่ห้าเดือนหลังนี่แหละเออใช่ไหมไม่นานมาเนี้ย
ใช่ไม่ไม่นานไม่นานมากไม่ไม่ไม่ถึงปีไม่ถึงปี
ใช่ พี่นุ๊กยังคุยกับพี่หมูเลยว่าพี่นุ๊กรู้สึกจึกกระจักจี้อะแต่ว่าพี่หมูโคตรน่ารักเลยอะพี่หมูเป็นคนแบบโคตร nice อะโคตร friendly แล้วก็เนี่ยไอ้เรื่องไปรับไปส่งเนี่ยพี่นุ๊กนะครับมีรถของส่วนมีรถส่วนตัวนะยังให้พี่หมูไปส่งเลย <laughs> สุดยอด
วิ่งมาบอกพี่หมูพี่นุ๊กไปด้วย
ไปดูไปด้วยสุดยอดตัว support นะครับผมก็เลยกลายเป็นจานหมูผู้ผลักดันวงการก็คือจริงๆอันนี้ insight จากพี่ปิ้นพี่ปิ้นเล่าให้ฟังว่าพี่ปุ้นน่ะก็ได้คุยกับพี่ปิ้นเหมือนกันว่าปรึกษาว่าทำไงดีครับกับนันการ์ด on clip ไป list ผมตรงทุกใบเลยครับ <laughs> กับ list แชมป์ที่เขาจะไปแข่งวันนั้นน่ะเลยต้องมานั่งแก้แล้วก็โทรมาหาใคร จานหมู <laughs> จานหมูผมใส่ใบนี้ดีไหมครับ บอกว่าถ้าเกิดคุณยังดวงเท่านี้คุณใส่กล่องรับเลยครับอย่าไปเปลี่ยนเอสเปมันเลย
อย่า อย่าผมว่าอย่าไปใส่อย่างอื่นเลย
เออมันมันหายาก
ถ้าดวงอย่างถ้าดวงอย่างปุญญพัฒน์แล้วนะ
อ่า
ดวงอย่างนั้นอย่าไปใส่อย่างอื่น
ก็ให้มันโชคชะตามันนำพาไป
ใช่
อ่าครับผมก็แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็เล่นด้วยความสามารถของตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโดยที่นึกถึงจานหมูไว้ตอนโจการ์ด
<laughs> นึกถึงไว้นึกถึงไว้ในใจเสมอจานหมูก็ช่วยคุณเอง
ไอ้ก็อ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นการ์ดอันเนี้ยคือเอาต้องบอกว่าที่มานั่งคุยตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนรู้จักกับจารย์หมูเนี่ยที่มันขึ้นเป็นไวรัลตรงเนี้ยเออเพราะว่าอันเนี้ยแอบวงในนิดนึงถ้าใครเล่นการ์ดอยู่แล้วอ่าอยากจะมีเพื่อนๆมีอะไรพวกเนี้ยครับเรื่องพวกเนี้ยคุณก็เป็นวงในได้วงในเขารู้กัน
ครับ
หาร้านการ์ดใกล้บ้าน จริงๆนะทุกคนลองไปลองขยับตัวเองครับจากที่เล่นในวงเพื่อนอะพาเพื่อนไปเล่นในร้านการ์ดใกล้ๆบ้านก็ได้เนาะเออเพราะส่วนใหญ่พี่นุ๊กก็ว่าเริ่มจากตรงนั้นนะพี่หมูเริ่มเล่นการ์ดยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ก็เริ่มจากเพื่อนชวนครับเพื่อนชวนมาเล่นการ์ดแล้วก็
เออ
พอได้รู้จักการ์ดเราก็เพื่อนก็ชวนไปร้านการ์ด
อ่า
เราก็ได้สังคมใหม่ๆเยอะขึ้น
อ่าพอมันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนได้ไปจอยเซิร์ฟใหญ่อ่ะเออปกติเริ่มห้อง
แล้ว ใช่
private เล่นกันเองนี่ก็คือไปร้านการ์ด
เราก็เจอสังคมที่มัน
กว้างขึ้น
เล่นกว้างขึ้น
เออ
เรื่อยๆอาจจะเริ่มจากเล่นกับเพื่อนเพื่อนชวนไปร้านอาจจะใหญ่มาเป็นงานสเกลยิม
อ่า อ่า อ่า
ยิมประจำร้านงานแข่งประจำร้าน
อ่า อ่าฮะ
แล้วค่อยเป็นงานใหญ่
อ่ามันก็จะเจอจากยี่สิบเป็นหกสิบมันก็กระจายค่อยๆขยายไปแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้เพื่อนๆเพิ่ม
ใช่ ใช่
นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่เริ่มเล่นการ์ดแล้วแนะนำ
นะครับ
ร้านยิมใกล้บ้านไม่ต้อง CaptainCards ก็ได้นะอันนี้พี่นุกพูดเลยใกล้ๆบ้านลอง search ดูครับว่าใกล้ๆทุกคนน่ะน่าจะมีร้านการ์ดใกล้ๆตัวอยู่แล้วลองไปเล่นที่ร้านดูนะครับผมจะได้ community เพื่อนๆเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็
ซึ่ง
นะครับ
ในไทยก็ในในกรุงเทพก็มีเยอะนะกรุงเทพต่างจังหวัดก็ยังพอมี
เยอะเยอะมีทุกโซนกล้าพูดว่ามีทุกโซน
มีทุกโซนจริงๆ
อ่าครับผม
ใกล้ บี ที เอส ไม่ใกล้ บี ที เอส หรือมีหมดผมว่ามีเยอะเยอะมากเหมือนกัน
ได้ ได้ครับผมใครอยากปั้นเพื่อนของคุณเป็นจาน <laughs> ปีหน้าเจอกันเออปีหน้าปีหน้าวัดกันใหม่
ปีหน้าวัดกันว่าใครจะเป็นจานคนต่อไป
<laughs> ได้เลยครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกับจานหมูของเราเดี๋ยวรุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเดี๋ยวปั๊มเหรียญให้บูชากัน
ครับผม
<laughs> หยอกหยอกหยอกใครเลยอยากเริ่มเล่นการ์ดโปเกมอนนะครับผมก็มาที่ CaptainCards ก็ได้หรือร้านการ์ดใกล้บ้านอย่างที่แจ้งไปก็ได้นะครับผมเอาละครับผมวันนี้มากันสั้นๆครับผมหลัง Master Ball League แล้วก็กับจานหมูนะครับผมวันนี้ CaptainCards ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้ยลืมถามจานหมูจะทำอะไรอยู่นะเมื่อกี้
อนาคตครับมาแน่นอนเพจจานหมูเล่นการ์ด
ติดตามไว้ก่อน search เจอไหมเนี่ย
ตอนนี้น่ายังไม่เจอแต่คลิปลงอาจจะเจอแล้ว
โอเค เอาโอเคถ้าจานหมูเล่นการ์ดเปิดแล้วจะให้พี่เอสใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย